คำทำนายในคลิปวิดีโอนี้เป็นคำทำนายในช่วงโค้งสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับตั้งแต่ระยะนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงช่วงสิ้นปีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และคำทำนายคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่การดูดวงเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณนั้น ถือว่าอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับจุดเปลี่ยนแปลงค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าจุดหักเหหรือจุดพลิกผัน มันอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้ เพราะในระยะโค้งสุดท้ายของปีนี้ คุณจะได้รับอิทธิพลและได้รับบทบาทจากดาวหลายดวงกันเลยทีเดียว ถ้าเราจะกล่าวถึงในช่วงที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ก็เรียกได้ว่าคุณได้เจอกับจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาแล้วค่ะเนื่องจากดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม มาจนถึงช่วงวันที่สี่พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่พอเท่านั้นนะคะ นอกจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่วิปริตแล้ว ก็ยังมีดาวมฤตยูและดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ทำการโคจรวิปริตด้วยค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนหลายท่าน รู้สึกตื้อตึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน งานไม่ค่อยคืบหน้า ไม่ค่อยพัฒนา มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะมีปัญหากับคนรอบข้าง บางคนเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นโรงขึ้นศาลคดีความ ชาวมังกรบางคนติดขัดปัญหาทางด้านการเงิน เป็นหนี้เป็นสินพรุงพรัง จัดการและแก้ไขไม่ได้รวมไปถึงข่าวสารต่างๆที่คุณรอคอย หวังว่าจะได้ยินได้รับฟัง มันก็ยังไม่มาถึงตัวคุณสักทีค่ะ การกระทำในด้านต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะรู้สึกได้ถึงความล่าช้า ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรค่ะ แต่พอระยะที่ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ นับตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป หลายสิ่งหลายอย่างก็จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวสำคัญสำคัญที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจอีกครั้งเพราะหลังจากที่ดาวใหญ่อย่างดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรวิปริตมาก็จะเริ่มมาโคจรเดินหน้าแล้วอิทธิพลของดาวพระเสาร์ก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณอย่างชัดเจนค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจึงถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสองลัคนาราศีที่ดวงชะตามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะในระยะโค้งสุดท้ายของปีนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณก็ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาแต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะมีการโคจรโยกย้ายเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะในช่วงที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนวินาศเป็นช่วงที่เหมาะอย่างมากค่ะที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องทบทวนความรู้ต้องทบทวนเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาว่าอะไรที่คุณทำแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะได้ดีทำแล้วมีผลลัพธ์ที่ดีตามมาอะไรที่ทำแล้วมันมีผลลัพธ์ในเชิงลบหรือว่าไม่ให้ผลไม่ให้คุณตามที่คุณปรารถนาก็ให้ลดละเลิกในสิ่งสิ่งนั้นความรู้ที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้ร่ำเรียนมาหรือประสบการณ์ที่คุณได้เรียนรู้มาอะไรที่เอามาปรับใช้ในงานปัจจุบันของคุณได้บ้างมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะมากในการทบทวนเหมาะที่จะคิดเหมาะที่จะวางแผนเกี่ยวกับด้านการงานของตัวคุณนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก็ไม่พ้นเรื่องของลูกน้องบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณค่ะเพราะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเมื่อดาวปุตตะมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศอาจจะมีลูกน้องบริวารบางคนนะคะที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณหรือเขาอาจจะขาดบ้างลาบ้างป่วยบ้างส่งผลกระทบต่อด้านการทำงานของชาวลัคนาราศีมังกรไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารของคุณเองหากคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะมีเกณฑ์หนักใจเกี่ยวกับลูกหลานอาจจะเป็นช่วงที่เขาว่านอนสอนยากถกเถียงไม่ค่อยเชื่อฟังคุณก็ได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรใจเย็นๆนะคะสมัยเชื่อว่าด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่มีกำลังวังชามากขึ้นจะส่งผลทำให้คุณมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถในการจัดการอย่างแน่นอนค่ะและด้วยลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีมังกรที่เป็นคนมีความอดทนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะก็เชื่อว่าคุณจะสามารถรับมือกับปัญหาที่คุณได้เจออย่างดีเลยทีเดียว อิทธิพลดีๆจากปรากฏการณ์ที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกซึ่งดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมังกรได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตามาเจอกันกับดาวพระพุธดาวคู่มิตรและไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์ยังทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดีซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูในจังหวะนี้นะคะจะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้เดินทางมีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์รับโชคได้รับความโชคดีจากทางไกลทางต่างประเทศกิจการงานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์กิจกรรมงานใดที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการพัฒนาตนเองความรู้วิชาการล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากค่ะและด้วยความที่ตัวคุณนั้นเป็นคนที่กล้าลองผิดลองถูกจะทำให้จุดจุดนี้ถือเป็นจุดเด่นของตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคนอื่นเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่คุณทำมันเสี่ยงเกินไปมันไม่เหมาะมันไม่ควรที่จะทำในเวลานี้แต่ตัวคุณกลับกลายมองว่าเวลานี้แหละเป็นเวลาที่ควรทำเพราะคนอื่นเขากลัวเขาไม่กล้าตัวคุณก็กล้าลองผิดลองถูกทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบที่พึงพอใจเลยทีเดียวค่ะนี่แหละค่ะเป็นลักษณะเฉพาะของชาวลัคนาราศีมังกรที่จะช่วยผลักดันดวงชะตาของตัวคุณเองให้สามารถก้าวผ่านเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคและปัญหาไปได้นอกจากอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ที่เล็งกันกับดาวพระพฤหัสจะส่งเสริมทำให้คุณมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางรับทรัพย์รับโชคแล้วก็ยังส่งผลดีในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะชาวมังกรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการโยกย้ายที่ทำงานเพื่อไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อไปรับกับเงินเดือนที่สูงขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนลาภะกว่าที่จะได้ลาภผลกว่าที่จะได้ผลสำเร็จมันอาจจะเหนื่อยหน่อยคุณต้องลงแรงคุณต้องใช้ความคิดคุณต้องใช้ความสามารถและศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ดังนั้นชาวมังกรระยะนี้เหนื่อยนะต้องขยันทำผลงานนะแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลสำเร็จค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะด้วยลักษณะของคุณที่เป็นคนมุ่งมั่นและเอาจริงเอาจังรวมไปถึงเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไรก็จะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวที่ทำการโคจรยกย้ายในช่วงโค้งสุดท้ายอีกประการหนึ่งก็คือ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสมีการโคจรสลับเรือนกันค่ะดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่ในเรือนวินาศส่วนดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะดาวพระศุกร์ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่ปัญญาเมื่อโคจรสลับเรือนกันแบบนี้ก็จะทำให้ทั้งสองดวงดาวเนี่ยได้รับกับความเข้มแข็งตามหลักโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าเกษตรสลับเรือนมีความเข้มแข็งเทียบเท่ากับตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นดาวทั้งสองดวงนี้ก็จะให้บทบาทให้อิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมังกรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของการทำงานหรือไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อตัวคุณดังนั้นชาวมังกรงานเนี่ยขอให้คุณมุ่งมั่นทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแม้ว่าดาวพระศุกร์จะมาอยู่ในเรือนวินาศแต่สมัยมองว่าคุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนนะและมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่มีเกณฑ์ได้งานใหญ่หรืองานที่คุณหยิบจับทำอยู่มันเกิดความสำเร็จมันดังขึ้นมันมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นคุณจะเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักจากผลงานที่คุณได้ทำในระยะปลายปีนี้นะคะส่วนในแง่ของความสัมพันธ์คนรอบข้างจะคอย support เกื้อกูลผลักดันชาวลัคนาราศีมังกรอย่างเต็มที่ขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีและช่วงนี้นะคะที่สำคัญเลยก็คือญาติสนิทมิตรสหาย connection จะให้โชคให้ลาภแก่คุณด้วยนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวมังกรนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ